แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมจะหลอกขายรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ให้กับไอซ์ พาริส
เท่าไหร่เท่าไหร่ว่ามาเลย
ก็ราคาตลาดเจ็ดล้านน่ะ
อ่ะแต่ขายเท่าไหร่
ถ้าเราเอาก็เก้า
ก็เริ่มก็เริ่มรู้แล้วแหละตอนตอนเห็นเห็นไอ้ทางเข้าก็เลยก็เลยเข้าไป
อืม
แล้วก็แบบแล้วประเด็นเลยเว้ยคือพอเข้าไปเสร็จอะคือคือผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าพวกว่าผมมาแต่อยู่ๆแม่งเปิด Artist Silent แล้วเป็นแบบผู้หญิงแบบใส่ใส่แบบผ้าเช็ดตัวไม่ได้อยากทำแต่แล้วแบบมัน
เออแต่ให้ตัว
awkward เกินไปมากก็เลยแบบเชี่ยเชี่ยโอเค
เออ พี่แท่งน้องบอกว่าจริงไหมอาจารย์แท่งเคยพาน้องไปเล้า
เลี้ยงเลี้ยงปิดกล้องฉลาดเกมโกงไม่แท่ง
เลี้ยวซ้ายน้องพาเด็กทั้งกองเลยไปเที่ยวเล้ากัน อาจารย์จริงไหมครับอาจารย์ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมอยู่ที่นาดาวนะครับมารับน้องชายที่น่ารักอีกหนึ่งคนนะครับโอ้เป็นน้องชายที่หล่อมากนะแล้วก็ดังมากนี่น่าจะเป็นวันแรกนะที่ผมเนี่ยนั่งคุยกับเขาก่อนหน้านี้เห็นเขาในซีรีส์เห็นเขาตามทีวีมาตั้งนานแล้วยังไม่เคยคุยกันเลยแต่วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผมจะหลอกขายรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ให้กับไอซ์ พาริสผมเห็นข่าวมาว่าซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้พี่สาวไงแล้วจะตะล่อมให้ซื้อ Porsche ของผมไม่ได้ไม่รู้ว่าจะซื้อป่ะถ้าไม่ซื้อก็ไล่ลงวันนี้ ไอ้มาน้อง
Let's go
let's go
เฮียไม่เคยขึ้นปอนเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ยพูดไปเล่น
หมายหมายถึงว่าเคยขึ้นนานมากแล้ว
รถใครรถใครรถพ่อ
รถพ่อสมัยเด็กๆสมัยก่อนก็คือแม่พ่อแม่แล้วก็เราจะนั่งข้างหลัง
อ่า สปอร์ตไหมสปอร์ต
สปอร์ตเปิดประทุนด้วย
โอ้แสดงว่า เฮ้ยบ้านรวยแต่เด็กกันดิ
ก็ก็ก็มั้ง
<laughs> ไม่แต่น้องเป็นลูกครึ่งป่ะ
ลูกครึ่งนะลูกครึ่งอังกฤษตอนเขาคือคือความจริงเป็นลูกเสี้ยว
เออ
เพราะว่าพ่อเป็นไทยแท้แล้วแม่เป็นลูกครึ่งก็เลยเป็นเสี้ยวอังกฤษ
อ๋อ แต่แม่สวยฮะพี่เคยดูในอินสตาแกรมมาแม่โคตรสวยเลยอะดูเด็กด้วยแม่โคตรเด็กเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมเออดูเด็กอยู่เลยอะ
แบบเอาเอาเอาจริงๆมันมันมันจะมีช่วงหนึ่งที่ที่ไปเจอ magazine แบบเก่าๆที่บ้านอะ
เออ
แล้วแบบแม่เคยถ่ายถ่ายแบบด้วยแล้วแบบเออแล้วสมัยแล้วสมัยก่อนคืองงมากเพราะว่าแบบสมัยก่อนมันมันมันไม่มี
นางแบบเหรอ
Photoshop ด้วยป่ะ
อ่า
แต่ว่ารูปออกมาแบบคือคือคือไม่ได้อยาก <laughs> ไม่อยากอวยแบบ
คุณอวยได้แม่คุณ
นึกออกป่ะแต่แต่หมายถึงว่ารูปออกมาแล้วมันแบบ
โคตรสวย
แอมเออดีดีอ่ะดีดีจริงเดี๋ยวนะแล้วขนมเราอยู่ไหนอะ
นี่ข้างหลังนี่นี่พร้อม เออนี่พร้อมเลยคุณอยากกินอะไรคุณก็กิน
ผม
คุณไหนเออเอาเลยกินได้เลยหนูเพราะว่าตอนนี้หนูนี่เป็นพรีเซนเตอร์
กินไปเนี่ย
Potato Corner
ถูกต้อง
แล้วทำไมถึงเป็นอ่ะซีซีกับพีทอ่ะ
ไม่นะไม่คือแบบ
<laughs> คนเลือกเราคือใครคือพีทไหม
คือคือไม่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 แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เลือกอะคือพี่พีหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าวันวันถ่ายพี่พีมาดูเขาก็มาแบบเอ้ยเอ้ยดีนะตรงนู้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่เราหล่อว่ะเท่าไหร่แล้วเป็นยี่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามเลย
ยี่สิบสาม สาวเยอะไหมไอ้ ก่อนหน้านี้อ่ะก่อนหน้ามีแฟนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
แต่ดูไม่เจ้าชู้นะ
อืม
ใช่ไหม
ใครไปใครจะไปเหมือนพี่อ่ะ
ไม่เพราะว่าพี่เที่ยวนี่บอยพี่เที่ยวทองหล่อแต่พี่แทบเคยเจอเราเปล่าวะเคยไปป่ะกับพวกแก๊งเจเลอร์
ไปเมื่อคืนก็เพิ่งไป
แต่เราซีไหมกับเจเลอร์
เฮ้ยผมเอาเอาจริงๆผมว่าถ้าเกิดในนาดาวก็น่าจะที่สุดแล้วอะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเล่นไอ้เลือดข้นคนจางด้วยกันป่ะน้อง
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆมันคือจริงๆมันเริ่มมาจากเรื่องคนคนจางแล้วก็แล้วก็ตอนนั้นเป็นอยู่นายใบนายด้วยกัน
อ่า
ก็คือแบบเป็นวงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยู่อยู่ด้วยกันมันยาวมากแล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นหลังหลังจากเลือดข้นก็มาเล่นเกมเมนด้วยกัน
อืม
มีช่วงหนึ่งคือเจอกันแทบแทบทุกวันแบบทั้งปีอ่ะ
เออ
ก็เลยแบบเออเหมือนสนิทมากสนิทมากเลย
แต่น้องไอซ์เนี่ยจริงๆเข้าวงการ ก็คือเข้าเริ่มต้นเนี่ยก็คือมาอยู่นาดาวหรือเปล่า
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาอยู่นาดาวได้น้องตอนนั้น
มันเริ่มมาจากว่าพ่อพ่อผมเสีย
อืม
แล้วผมก็เลยเหมือนรู้สึกว่าแบบเชี่ยอยากอยากอยากทำอะไรสักอย่างกับชีวิตว่ะอยากแบบ
เรียกแม่
อะไรอะไรอะไรอย่างนั้นด้วยคือคือหมายถึงว่าช่วงช่วงนั้นแบบพ่อพ่อเป็นคนเดียวที่ทำงานเนี่ย
ครับ
แล้วก็แบบทางทางบ้านไม่มีใครทำงานยกเว้นพ่ออะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ ก็เลยอยากอยากช่วยอะไรบางอย่างแล้วก็บวกกับว่าอยากทำอะไรกับชีวิตนี้ด้วยเพราะแบบพอแบบพ่อไปแล้วมันรู้สึกว่าแบบหุยชีวิตแม่งสั้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออก็เลยแบบก็เลยก็เลยเริ่มจากแบบโอเคเราเราอยากทำอะไรที่เราอยากทำซึ่งซึ่งตอนนั้นนะผมชอบหนังกับเพลงก็เลยแบบโอเคเรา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 มาเริ่มทางแบบไปทางการแสดงก่อนก็ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยไป
อืม อ่าอ่า
cast ทุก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 ที่นู่นที่นี่ที่นู่นที่นี่
คน cast คือเราไปเองหรือว่าแม่พาไป
แม่พาไปแต่ว่าเราอะเป็นคนหาเอง
อ๋อคือเราแบบเลือกเองเลยเหรอว่า
อืม
มีงานไหนให้ cast มั่งมีงานไหนให้ cast มั่ง
ใช่ตอนนั้นเราแบบแล้วแบบเราก็ถามแบบญาติญาติมีใครแบบรู้จักอะไรอย่างงี้ไหมแบบแบบพาพาไปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วสุดท้ายปรากฏว่าเราได้ไป
อ่า
train อยู่กับจริงๆจริงๆตอนแรกกับผมมาไป train อยู่กับ Exact
เริ่มต้นเลยนะ
เออ
ตอนนั้นตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่น้อง
มห้า
ก็ประมาณ
สิบเจ็ดประมาณ
สักสี่ห้าปีละ
เออ
อ่า
ใช่ก็ตอนแล้วแล้วตอนนั้นน่ะก็ไป train อยู่กับ Exact แต่ว่าตอนนั้นน่ะยังไม่ได้เซ็นสัญญา
อืม
แค่เหมือนแบบไป train เป็นเด็ก train กับของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นเด็กฝึกหัด
ใช่แบบไปเรียนการแสดงไปทำไปแบบไปเข้าตึกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็แบบเหมือนมีญาติที่รู้จักกับเออพี่ยงแล้วเขาก็เห็นว่าผมเนี่ยกำลังแบบไป
เออเออ อ่าอ่าอ่า
cast ที่นู่นที่นี่ก็เลยเหมือนแบบนำนำเสนอตัวผมเนี่ยให้พี่ยง
อืม
แล้วแบบพี่ยงก็สนใจก็เลยเรียกเข้ามาแล้วเราแล้วสุดท้ายผมก็เลยมาอยู่นาดาว
แต่ก็เราก็เริ่มมาเซ็นกับนาดาว
ใช
ดี่ใจไหมตอนมาเซ็นนาดาวเพราะว่านาดาวนี่คือแบบใครๆก็อยากเข้านะ
แบบแต่ว่าแต่ว่าตอนตอนแรกเราก็เราก็แบบช่างช่างใจอยู่นานเหมือนกันนะว่าเราว่าเราว่าเราจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
เออแล้วทำไมถึงเลือกมาอยู่ที่เนี่ยเนาะ
เพราะเพราะสุดท้ายแล้วผมผม
นาดาว
แบบชอบผลงานเขาด้วยแหละมั้งตัวแบบตอนช่วงช่วงนั้นมันแบบฮอร์โมนไง
อืม
ช่วงฮอร์โมนกำลังมามันกำลังแบบ peak เลยเราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยู่อืม
ก็เลยที่นี่แต่นาดาวมันเจ๋งนะทำแบบทำซีรีส์ทำอะไรเขาทำแล้วดูเหมือนเขาใส่ใจอ่ะเขาไม่ได้ทำแบบว่าทำเล่นๆเขาบอกพี่ยงดุจริงป่ะตอนถ่ายซีรีส์
ละเอียดละเอียดมากละเอียด คือพี่ยงอ่ะเขาอ่ะเป็นคนที่แบบสามารถเรียกว่าอะไรอ่ะจัดการนักแสดงได้โคตรดีเลยคือแบบบางคนอ่ะจะดุแต่กับไอซ์อาจจะไม่ดุ
อืม
กับไอซ์จะใช้สายแบบแทงทีเดียวแบบทะลุถึงถึงเออแบบเป็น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 
หัวใจอ่ะ ด่า
feel แบบเออเมื่อกี้เออแบบเป็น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 
พูดได้เจ็บ อ่าพูดได้เจ็บ
feel แบบสมมุติว่าเราเราแบบทำอะไรที่เราผิดพลาดแล้วเราเรารู้สึกแบบเชี่ย รู้สึกผิดมากรู้สึกทำไงดีเราเราอยากทำไม่ได้เงี้ยมันมีซีนหนึ่งไว้พี่มันไม่ไม่ไม่รู้พี่จำได้ป่ะมันเป็นซีนที่แบบผมต้องเล่นกีตาร์
เออ
ตอนจบเรื่องอ่ะผมก็จะมาเล่นกีตาร์เพลงเนี้ยให้กับทุกๆคนฟังแล้วแบบมันต้องแบบ
อืม
อารมณ์มันต้องซึ้งมากๆเพราะว่าพ่อเราพ่อเราจากไปแล้วเงี้ย
เออเออ อ่า
แล้วมันยากมากเลยเว้ยในการแบบสำหรับเรื่องแรกในการแบบต้องเล่นกีตาร์ร้องเพลงและอารมณ์ไปพร้อมๆกันอ่ะ
อ่า
พี่นึกออกปะเออแล้วก็แล้วก็ทำไม่ได้เว้ยทำไม่ได้อยู่นานมากจนแบบเนี้ยเออเขาเขาเขาก็เดินมาแบบ ไม่เป็นไรมึงแต่กูแต่กูไม่ผิดหวัง
แต่แจ้งเกิดเลยนะตั้งแต่หลังเลือดข้นอ่ะใช่ไหม
ใช่ก็เป็นก็เป็นเรื่องเรื่องที่ทำให้ทุกคนรู้จักเลยใช่
ถ้า ถ้าเปลี่ยนชีวิตหนูนี่ก็คือเลือดข้นเลยป่ะ
ใช่ใช่เลยคือเลือดข้นอ่ะมันอยู่ในโปรเจกต์นายใบนาย
อ่า
แล้วแบบตอนแรกอ่ะก็เข้านายใบนายทำอยู่นานทำนายใบนายอยู่แบบสักพักเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรออกไปแล้วแบบผลงานแรกๆเลยอะคือเลือดข้นแล้วพอเลือดข้นออกนี่คือแบบโอ้โห
อืม แล้วเลือดข้นนี่แม่งคือช่วยชีวิตพี่นะรู้ป่ะ
หึทำไม
เมื่อก่อนอ่ะพี่อ่ะจะมีแฟลชไดรฟ์อ่ะแล้วพี่อ่ะชอบเอาแฟลชไดรฟ์อ่ะเก็บแบบว่าพวกคลิปโป๊คลิปโป๊
เก็บอะไร อ๋อโอเคโอเค
สมัยก่อนมีแฟนใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าที่ที่แบบปลอดภัยที่ที่สุดอะคือที่ที่อันตรายที่สุดพี่ก็เลยเอาแฟลชไดรฟ์เฮียเนี่ยวางไว้หัวเตียงแฟน
อะไรที่สุด อ๋อ
<laughs> ต่อไปนั้นน่ะแฟนก็เห็นนะแฟลชไดรฟ์ไอ้เหี้ยแฟลชไดรฟ์อะไรวะ ก็เลยเอาไปเสียบ เสียบคอมพอเสียบอะก็เจอแบบหนังโป๊ทั้งหมดอะ ที่พี่แบบเก็บไว้เป็นแบบไฟล์ลับของพี่อะ
แล้วทำไง อ่า
เขาก็เลยโกรธเขาก็เลยเอาแฟลชไดรฟ์แทนที่จะกระทืบหรือว่าทิ้งใช่ไหมค่าแฟลชไดรฟ์อะโยนใส่โถส้วมชักโครกอะ
อ่าแล้วก็กด
แล้วไม่กด เขาไปนั่งดูเลือดข้นฉากแฟลชไดรฟ์ที่เจมมี่เจม
กล้องวงจรปิดใช่ไหม
เออ
อ่า
ที่เอาไปทิ้งน้ำอะ
อ่า
แล้วก็กู้ได้อะเอามา
อ่าอ่าอ่า
พี่ก็ดูเฮ้ย ไอ้สายถ้าแฟลชไดรฟ์มันถ้ากูเจอกูกู้ได้เหรอวะเนี่ยในเลือดข้น
อ๋อ
กู้ได้ กู้ได้พี่ก็เข้าไปจะขี้
อ่าอ่าอ่า
จะขี้ไอ้สัตว์ใครลืมกดขี้ แฟลชไดรฟ์กู
ลอยขึ้นมาเหรอ
เด้งกลับมา
เย้ แล้วแล้วแล้ว
เด้งกลับมา
แล้วแล้วสรุปกูปะ
พี่ก็เอาพี่ก็เอาไปตากได้เหมือนเลือดข้นเลย จริงๆจริงๆน้อง ไอ้เหี้ยเลือดข้นคนจางคือช่วยชีวิตพี่เลยอะ
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
จริงๆ
ไม่น่าเชื่อว่าเลือดข้นคนจางสามารถแบบไม่คือคือหมายถึงปกติจะจะได้ยินแต่แบบเลือดข้นคนจางช่วยแบบอินมากเพราะว่าเป็นบ้านคนจีนเหมือนกันแบบเออเข้าใจรู้สึกว่าทำให้เราเราแบบสบายใจขึ้นเรามีเพื่อนเออเรารักกันอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ
เออ รักกัน เออ เป็นประโยชน์นะเนี่ย
<laughs> ได้ได้หนังโป๊คืนมา
ได้หนังโป๊คืนมาไม่แล้วแล้วจริงๆน้องชอบอะไรเนาะชอบเล่นซีรีส์หรือว่าชอบร้องเพลงจริงๆแล้ว
ตอบแบบมีคนถามเยอะมากตอบยากอ่ะพี่
ชอบทั้งสองอย่าง
เออชอบทั้งสองอย่างแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดถามช่วงเนี้ยจะจะจะบอกว่าเพลงเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงช่วงเนี้ยเราทำงานแสดงมาเยอะ
อืม
แล้วแบบอยากวนกลับไปหาเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็เลยก็เลยถ้ามันมันจะเป็นช่วงๆไปมันจะสลับกันอย่างเงี้ยแต่แบบจะจะให้เลือกอย่างหนึ่งไปเลยไม่ได้อะมันชอบชอบทั้งคู่อะชอบทั้งคู่จริง
อืม แล้วทำไมเราถึงร้องเพลงเก่งเลยเคยเรียนไหม
ๆเรียนจากนายไปนาย
อ๋อเขาสอนจากนายมานายเลยเหรอ
คือ ใช่คือคือก่อนก่อนนั้นเนี่ยเป็นคนร้องเพลงไม่ได้เลยเว้ยใช้คำว่าร้องเพลงแบบนักร้องเสียงเพี้ยนของจริงอ่ะแบบร้องแบบร้องแย่มากร้องโคตร
เออเออ
เลยพี่พี่จริงๆ
เสียงเลย
เออแต่ว่า
อ่า
พอไปเรียนนายไปนายแล้วเขาก็สอนสอนสอนแล้วแบบสุดท้ายเราก็แบบเออลอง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 ดูคือคือไม่คือด้วยด้วยความที่สมัยก่อนผมเล่นเป็นคนเล่นกีตาร์อยู่แล้ว
แต่ถ้าเล่นกีตาร์เสียงมันจะไม่เพี้ยนมาน้องมันฟังไอ้พวกโน้ตอะไรมันรู้ป่ะ
ใช่คือแบบคือมันฟังแล้วมันรู้แต่ว่าณตอนนั้นอะยังแบบทำไม่เป็นแต่พอแต่ว่าพอแต่พอครูไปพอครูสอนอะก็เลยแบบเออค่อยๆฝึกแล้วแล้วแบบพอทำเป็นแล้วหูแล้วแล้วหูเราฟังออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบแบบทำได้เร็วมั้งไอ้ว่าเออ
อืม เออ อืม เร็วขึ้น โอ้แต่เราก็สุดยอดนะปล่อยเพลงรักติดไซเรนเพลงแรกก็
เพลงแรก
ร้อยล้านวิวแล้วนะ
เพลงแรก
อันนั้นอันนั้นคือเพลงแรกใน
เพลงแรกในชีวิตเพลงแรกในชีวิต
ชีวิตแล้วป่ะ
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
โหแม่งโคตรดังอะตอนนั้นอะใครๆก็เต้น
ใช่งงมากงงมากๆเลยอะแบบมันเป็นอะไรที่ตกใจแบบ
แต่เพลงมันดีไงน่ารักเพลงน่ารัก
ดีจริง ไม่เราเราตอนตอนแรกคือคือเราไม่ได้คิดอะไรไงเพราะว่าเราแบบเราแบบจบจากเออเลือดข้นจบจากเกนเมนมามันก็แบบอ่ะหลังจากนี้ก็คงเป็นแบบทำเพลงแล้วก็ตอนนั้นนาดาวกำลังทำเออ
อ่า
My Ambulance แล้วแล้วปกติคือเวลานานาดาวทำซีรีส์ทำละครเนี่ย
ครับ
เขาเขาจะเอาแบบคนอื่นมาทำเพลงให้ใช่ไหม
อืม
พอเขามีเด็กที่ไปนายไปนายแล้วไป train ร้องเพลงมาเขาเลยรู้สึกว่าเออแบบ
อ่า ใช้เด็กตัวเองดีกว่า
เห็นว่าทำได้นี่ก็เลยอ่ะไหนไหนลองมาร้องเพลงประกอบให้หน่อยสิแล้วก็แบบ
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรคือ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 ตอนแรกผมคิดว่าอ่ะคนแบบเออเพลงมันติดหูดีนะมันแบบเพราะดีนะแล้วก็คนคงฟังตอนละครมันออกอะนึกออกปะตอนละครมัน
อ่า อ่าฮะ
on แบบมันก็จะเปิดวนๆทำให้คนเหมือนแบบอ่ะติดหูไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า
แต่ปรากฏว่าเพลงมันมันออกก่อนละครไว้พี่
เออ
แล้วมันก็แล้วมันก็ไปของมันเองแบบได้แบบ
โคตรดังอะ
แบบสุดๆไปเลยอะผมก็เลยแบบ
ตามผับยังเปิดเลยเออตามผับทองหล่อไม่ยังเปิดอะ
เออ ตอนนั้นตอนนั้นไปเออฉลาดเกมโกงเว้ย
พูดมา เออ
ปิดกล้อง
เออ
แล้วฉลาดเกมโกงมีมีพี่แท่งด้วย
ไทยรักสิทธิ์
ตอนนั้นอ่ะร้านมันปิดเที่ยงคืนก็เลยก็เลยก็เลยแบบจะไปต่อพี่แท่งก็เลยแบบเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปอีกที่พี่พี่รู้จักเออพี่แท่งบอกว่าพี่มีร้านนึงสนิทมากไปไปกันได้หมดเลยแล้วพอไปถึงข้างหน้ามันดูเงียบๆแบบมันดูไม่ได้อะไรอะนึกออกว่า
อืม เออ อ่า เออเออ อ่า
ก็เริ่มก็เริ่มรู้แล้วแหละตอนตอนเห็นเห็นไอ้ทางเข้าก็เลยก็เลยเข้าไป
อืม
แล้วก็แบบ
มันคึกคืนเลยดิข้างในอ่ะ
แม่งคือคืนมากแล้วประเด็นเลยเว้ยคือพอเข้าไปเสร็จอะคือคือผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าพวกว่าผมมาแต่อยู่ๆแม่งเปิด Artist Siren แล้วเป็นแบบผู้หญิงแบบใส่ใส่แบบผ้าเช็ดตัวเดินออกมาเต้นแบบเรียงกันเป็นแบบหน้ากระดานบนบนเวทีผมแบบ
เออ
What the fuck is this วะแบบนี้คืออะไรกันวะเนี่ย
อะไรพวกทุเรศทำไมอะ
คือมันแบบมันเครียดมากคืออยู่คือตอนนั้นอะอยู่ได้แป๊บเดียวแล้ว
เราชอบไหมตอนนั้นเห็นแป๊บแรกชอบไหมถามตามตรง
มันมันมัน awkward เกินไปอะพี่
งงมันยังงงอยู่
เออแล้วแบบเราแล้วแล้วเราก็เด็กแล้วเราก็แบบแล้วก็เพลงเราแล้วก็แบบมานุ่งผ้าเช็ดตัวไม่ได้อยากทำแต่แล้วแบบมัน
เออ เออแต่เขาจะตัว
awkward เกินไปมากก็เลยแบบเชี่ยเชี่ยโอเคแล้ว
เออ ไอ้เจ้านายยิ้มไปเลยดิ
สุดสุดท้ายอยู่ได้แป๊บเดียวอะผมจูเน่แบบเด็กๆก็คือแบบไปไหมแล้วก็ออกไปสุดสุดท้ายคือจบด้วยการไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างทาง
เออ
เออแล้วก็แล้วก็จบกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาอาอาจารย์แท่ง <laughs> อยู่ต่อ
เขาก็อยู่ต่อของเขาสิ <coughs> เขาก็ have fun อยู่เขากำลังเฮฮา
เออ อาจารย์แท่งอะถามดิ ไม่รู้รับสายป่ะแต่ล่าสุดที่มีข่าวนี่คือเราซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้พี่สาว ทำไมถึงเลือกซื้อให้พี่สาว
คือหมายถึงว่าก่อนก่อนหน้านี้ผมผมเปลี่ยนรถให้แม่ไปแล้ว
ครับ
คือด้วยความที่ผมเป็นคนไม่ได้ไม่ได้อินรถขนาดนั้นอะคือแบบเราเราแบบเรารถตู้อะไรอย่างเงี้ยเรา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 เน้นสบายแบบสาวๆที่บ้านอะเขาเขาชอบขับรถมากเขาเขาเป็นคนชอบขับรถเองแล้วแบบพี่สาวอะตอนนั้นอะคือคือใกล้จะวันเกิดแล้วแล้วผมมีโอกาสได้ไปขับรถเก่าเขาอะ
อ่า อ่าอ่า อืม เออ
แล้วมันแบบมันคือมันใกล้จะพังมากๆแล้วมันมันมันนานแล้วด้วยแหละมันแบบเจ็ดแปดปีแล้วอะ
อ่า
แล้วมันแบบเหยียบเบรกก็สั่นแบบจะเร่งก็เร่งไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออรู้สึกว่าแบบอันตรายว่ะแบบขับ
เออ เป็นห่วงความปลอดภัยพี่สาว
เออขับขับอย่างงี้ทุกวันมันแบบไม่ไม่ไหวอ่ะก็เลยแบบอ่ะถือถือโอกาสเปลี่ยนซะเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอาจริงๆความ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 รู้สึกตอนตอนแบบได้ให้แล้วเซอร์ไพรส์อ่ะ
ตอนให้นะเป็นไง
แม่งดีกว่าซื้อเองนะเอาจริง
เป็นไงพี่สาวแบบว่าเวลาเห็นคนรักมีความสุขอะนะ
เออมันมันดีมากเลยนะมันแบบมันแบบมันน้ำตาคลอแบบมันน้ำตามันมาด้วยความ happy แบบซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆแบบ
อืม
เออชอบชอบชอบมากเลยเวลาแบบได้ให้
น่ารักว่ะแล้วเองอะดูเหมาะกับรถพี่นะ ไอ้ไม่ไม่อันนี้พูดตรงๆ
เอาจริงเหรอ
เออเพราะว่าถ้าเกิดพี่เป็นวัยรุ่นเหมือนเรานะถ้าพี่อายุ
เออ
ยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
เออแบบไอ้จริงๆมันต้องมีแบบรถตู้แล้วก็มันต้องมีแบบรถส่วนตัวสักคันหนึ่ง
แต่ว่าไม่แต่เออเออจริงๆมันจริงๆมันมันก็ต้องมีรถขับเองด้วยเนาะ
จริงๆ จริงๆมันต้องมีน้อง
แบบเผื่อว่าวันไหน
เอามือมาทองหล่ออะ
คนขับรถไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเออเราเราจะขับรถตู้เอง
ใช่ไหมล่ะ อ่า มึงขับรถตู้มาก็เห็นไหม
ก็ก็แปลกอยู่
เออเอางี้แล้วเราเป็นพรีเซนเตอร์ของ Potato Corner ด้วย
อ่า
ดูมีเงินด้วยเอางี้เดี๋ยวแวะขายของก่อนขาย Potato Corner แวะกินก่อนบอกหน่อย
อันนี้คือ sausage bite ครับผมก็เป็นแบบไส้กรอกข้างในแล้วก็แบบข้างนอกเป็นแบบ นี่
อืม
กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากอันนี้ มาใหม่อร่อยจริงแล้วก็ มีไก่ป๊อปด้วยไก่ป๊อปก็มีรสก็มีรสรสทรัฟเฟิลอันนี้อันนี้จะเป็นอร่อยเป็นรสทรัฟเฟิลอันนี้มีอันนึงคือเฟรนช์ฟราย
อันนี้นี่ อืม อืม
เฟรนช์ฟรายนี้ก็จะเป็นรสทรัฟเฟิลกับรสชีสซึ่งจริงๆอ่ะผมชอบรสทรัฟเฟิลมากๆเลยว่ะ
หอมนะมันหอมทรัฟเฟิล
อยาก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 ให้ทุกคนลองคือแบบผมเป็นคนติดรสทรัฟเฟิลมากไม่รู้ทำไม ชอบแบบมันอร่อยมาก
อืม อร่อย
อันนี้อันนี้อันนี้ก็อร่อยครับ
อืม
sausage bite ดีมาก
เดี๋ยวขอลองเฟรนช์ฟรายรสทรัฟเฟิลหน่อยได้ไหมเนาะ
มีทรัฟเฟิลกับชีสครับ
นี่ เอฟ ซี อร่อยมากนะครับ Potato Corner นะครับไปสั่งกันเลยนะครับแล้วก็ต้องสั่งเยอะๆด้วยเพราะว่าเขาจะให้ได้หนูเป็นพรีเซนเตอร์ต่อไง
เนอะ
แล้วเป็นพรีเซนเตอร์จะได้มา
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
นี่เนาะ อันนี้อีกอันหนึ่งนี่
อันนี้ไก่ไก่ป๊อปรสทรัฟเฟิล
นี่
คือทรัฟเฟิลเนี่ยเป็นอะไรที่จะจริงๆมันเป็นอะไรที่หายากนะแต่ปกติ Potato Corner สามารถแบบ
โห
ทำให้ได้ตลอดแล้วมันแล้วแบบทรัฟเฟิล Potato Corner คือดีมากกลิ่นมันดีมากหอม
อืม ทรัฟเฟิลโคตรอร่อยเนาะ
โอ้ยจริง
เนาะอร่อยเลยฮะเอางี้พี่พูดตรงๆเลย
มา
พี่ว่ารถคันนี้เหมาะกับหนู
เบาะแดงก็ดีอยู่นะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่ให้น้องลองขับแล้วเดี๋ยวจะถ้าชอบอะคุยราคากัน
มา ไง
เพราะพี่หาเงินนี่หาเงิน หาเงินจ่ายค่าบ้าน
ทำอะไร โอเค
ลองน้อง
ได้มาลุยนะ
เอาไหมลองดูเผื่อน้องซื้อ
Damn
เฮ้ยไม่ได้ว่านะไอพอน้องขับอะรถพี่ดูแพงขึ้นนะ เฮ้ยจริง
พูดไป
เออดูแพงขึ้นว่ะดูเข้าอ่ะแล้วน่ารักถ้าเกิดเราซื้อเราแม่พี่สาวอ่ะแม่โอ้โหแม่ต้องภูมิใจมากอ่ะ
ก็ใช้เออ ก็ใช้ได้หมดเนาะ
ใช่ไหมล่ะแม่ต้องภูมิใจจริงๆอ่ะ เฮ้ยนี่พูดจริงแม่ภูมิใจเลยอ่ะ
อันนี้นี่แบบ sales sales หนักมากเหมือนกันนะ
แม่ภูมิใจเลย ดูเหมาะเลยอ่ะ เออจริงๆเวลาแบบเราขับเบาะแดงอ่ะมันขึ้นว่ะแล้วก็เราต้องมีสองคันเวลาเราไปทำงานใช่ไหม
โอ้ย อ่ะ
ทำงานออกกองละครถ่ายรายการอะไรเงี้ยก็รถตู้แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบ
อ่ะ ไปเที่ยวหน่อย
ไปเที่ยวหน่อยหรือจะซิ่งหรือว่าเราจะไปอยู่แก๊งเดียวกับบิวกิน
อ่า
อ่าก็ต้องมีคันนี้
แล้วก็ต้องคันนี้
เออ ผ่อนก็ได้อ่ะกับน้องไม่คิดดอกผ่อน ผ่อนได้
ผ่อนเลยเหรอ่ะโอ้
ผ่อนแบบไม่ต้องเซ็นสัญญาก็ได้เนี่ยพูดไอ้กล้องเนี่ยถ้าจะเอาอะ
อันนี้คือมีหลักฐานแล้วนะ
หลักฐานแล้วไม่ต้องเซ็นสัญญา
หลักฐานเลย เท่าไหร่เท่าไหร่ว่ามาเลย
ก็ราคาตลาดเจ็ดล้านอะ
อ่าแต่ขายเท่าไหร่
ถ้าเราเอาก็เก้า
คือคือรู้แล้วแหละว่าแบบร้อนเงินอะจะเอาไปทำอะไร ซื้อบ้านมึงซื้อบ้าน
โปบ้านโปบ้าน
มึงซื้อบ้านมาใหม่ก็เลยต้องนิดนึง
โปบ้าน เจ็ดล้าน ถ้าเราจะเอาก็ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะโอนมาให้พี่ ถ้ามึงมึงมึงไม่โอนเมื่อไหร่ครบสามเดือนนะกูก็พูดออก YouTube ไปเป็นข่าวว่ามึงโกงกูอะ
อะไรวันนี้อ่ะ ไหนใช้หน่อย
เออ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 
เฮ้ยเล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 ย
เป็นไงชอบไหมน้อง
ดีคือเครื่องเสียงมันแน่นดีนะ
วิ่งน้อยสามหมื่นโลเอาดูดิ
ไหน
นี่วิ่งน้อย
เอ้าทำไมอ่ะเพิ่งซื้อเหรอ
ซื้อนานแล้วแต่พี่ใช้เฉพาะขับ Share โลมาไง
อ๋อเหรอคือไม่ใช่อย่างอื่นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ทำอย่างอื่นเลยน้องจริงๆชอบผู้หญิงแบบไหนน้องสเปคที่ชอบอ่ะ
ผู้หญิงแบบไหนเหรอผมว่าน่าจะมีความแบบมั่นใจมั่นใจเป็นตัวของตัวเองได้แบบแบบ
มั่นใจอ่ะ
เออแบดแบดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงปะเนี่ย ไม่แล้วแล้วแบบว่าแฟนคนล่าสุดเนี่ยเราก็เปิดตัวแต่ก็ไม่
เปิดตัวเปิดตัวแล้ว
นี่คือคบมานานจังเนาะ
สองปีแล้วนะฮะเกือบเกือบ
อ๋อก็แสดงว่าตอนเจอก็เราก็เป็นนี่แล้วนี่ดาราแล้ว
เป็นแล้วใช่ตอนตอนแต่ว่าจริงๆอ่ะผมรู้จักเนี่ยมาตั้งนานแล้วรู้จักตั้งแต่แบบมสามมสี่อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อ๋อเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใช่เป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วแล้วแล้วสุดท้ายก็
อ่า
นะ
แล้วแฟน ก็ happy ดีความรัก
happy ดีครับ
อาจารย์แท่งสวัสดีครับ
พี่แท่งสวัสดีครับ
พี่แท่งน้องบอกว่าจริงไหมอาจารย์แท่งเคยพาน้องไปแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงปิดกล้องฉลาดเกมโกงพี่แท่ง
เลี้ยวซ้ายน้องพาเด็กทั้งกองเลยไปเที่ยวเล้ากัน อาจารย์จริงไหมครับอาจารย์
คาราโอเกะ
คาราโอเกะอะไรเขาบอกว่าเด็กเล้าอ่ะเด็กเล้าอ่ะ เขาบอกว่าเด็กเล้าอ่ะใส่ผ้าขนหนูแล้วก็มาเต้นรักรักติดชายเลนกันจริงไหมอาจารย์เขาบอกว่าพอเด็กๆกลับบ้านกันหมดอ่ะอาจารย์ก็ไม่ยอมกลับอยู่กับเด็กเล้าต่อเลย <laughs> จริงไหมครับ
เลี้ยงปิดกล้องครับเลี้ยงปิดกล้อง ไปร้องคาราโอเกะกันครับ
เออ สนุกสนุก
ไอ้ไอ้ เรื่องตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีไงมาดูพี่แท่ง นานๆเจอกันทีแทนที่จะให้คิดถึง โอ้ยมาถึงก็เผาเลย
ได้ครับพี่แท่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
น่ารักนะ
โอ
พี่แท่งแม่งโคตรน่ารักเลยนะ
้ น่ารักมาก
อ่ะน้องไอ้ก่อนลงน้องฝากอีกทีนึงนี่ให้โกบอยอุ่นให้ร้อนๆเลยเนี่ย
ได้เลยครับขอฝากนะครับผม Potato Corner นะครับผมก็เป็นอาหารแบบกินเล่นง่ายๆกินที่ไหนก็ได้จะแบบไปปาร์ตี้บนรถจะอยู่ที่ไหนคือสั่งมาได้หมดเลยแล้วก็สามารถสั่งได้แบบทุกๆแอปเลยหรือว่าจะไปหน้าร้านก็ได้หน้าร้านก็มีอยู่หลายสาขามากๆสามารถหาได้แบบทั่วทั่วประเทศอ่ะคือเยอะมาก
อืม ครับ แล้วอันนี้คืออะไรน้องหอมมากโคตรหอม
ๆอันนี้อันใหม่ล่าสุดเป็นไมโครเวฟป๊อปคอร์นนะผมก็สามารถสั่งได้ก็คือเหมือนเหมือนเราแค่เอาเข้าไมโครเวฟได้เลยแล้วอันนี้รสทรัฟเฟิลด้วย
ครับ โอ้โหน่าจะ
คือทรัฟเฟิลมันไม่ได้หาง่ายนะแล้วเขาแบบทำออกมาเป็นอย่างนี้
โอ้กินแบบหอมมากเลยอ่ะเออ
อร่อยอร่อยมากต้องต้องทุกคนต้องไปลองช่วงนี้ใครอยู่บ้านแบบอยู่
อ่า อยู่บ้านดู Netflix เออดูซีรีส์ดูบอลดูหนัง
ชิลๆเออ ดูหนังอะไรนี่ คือป๊อปคอร์นธรรมดามันไม่ได้ไงป๊อปคอร์นทรัฟเฟิลนี่สุด
เออ นี่ thank you มากน้องวันนี้
ขอบคุณครับ
ครับผมน้อง
ไป
ไป
ลงจากรถผมไปได้แล้ว
อุ้ยจะซื้อแล้วเนี่ยอุ้ยจะซื้อแล้วเอาไงเอาไงไอพาริสซื้อเปล่า
เดี๋ยวขับไปหาบิลกิ้งก่อนทีนึงแล้วกันไป
ได้
ลงไปเลยพี่ลงไปเลยไล่
ได้แต่ขออย่างเดียวแท็กไอจีพี่ด้วยอยากได้ยอด follow เพิ่ม เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ
เอาเลยน้องเจอกัน